สวัสดีครับผม สวัสดีตอน เช้าๆครับ มื้อนี้ออกมา ว่าสิมาตกปลากดครับ แต่ว่าตกไปแล้วสามสี่ไม้แล้วครับ บ่กินครับ ลองเปลี่ยนแผนเบิ่งครับ เห็นปลาน้อยขึ้นหลาย
ได้เหยื่อเบ็ดเลยครับ
พอดีส่องไฟแล้วแมงเม่ามันบินเข้ามาครับ <laughs> พอดีเลย ได้เหยื่ออย่างดีเลย ครับ ผมสิลองตกปลาเนื้ออ่อนเบิ่งครับ มันสิกินบ่ไปลุ้นนำกันครับผม ครับผม ตกมาพักหนึ่งแล้ว นี่ก็ตัวที่สามที่สี่แล้วครับปลาเนื้ออ่อนเฮามื้อนี้
แมงเม่าที่ได้เมื่อกี้นะครับ
ปลาปีกไก่ครับ บ้านผมเอิ้นปลาปีกไก่เด้อแนวนี้
บ่มีปลากดก็ นี่เลยครับ
จะตัวน้อยก็ปลานางปลา
บ้านผมเอิ้นปลาปีกไก่
เสี่ยมล่ะครับ ถ้าเป็นปลาเนื้ออ่อนคือกันแซ่บคือกันครับ
ปลาปีกไก่
ใกล้สิแจ้งแล้วครับ บ่รู้สิได้จักตัวเด้อบัดนี้ <laughs> เหยื่อก็บ่ได้หลายครับ
สี่ห้าตัวแล้วครับ
<laughs> ครับ ตกไปก็ หัวเราะเจ้าของไปนะครับ ได้แหน่บ่ได้แหน่ ส่วนมากสิมีหลุดนะครับ บ่รู้มัน เบ็ดมันดวงน้อยหรือจั่งใดครับ ตกมามันก็ ดิ้นหลุดไปครับ แจ้งแล้วปลาก็เริ่มจะลงนะครับ เริ่ม ซิดเริ่มบ่ค่อยกินแล้ว แต่ก็ได้พอได้โตอยู่ครับผม ครับ งามๆครับ ปลาปีกไก่ บรรยากาศตอนเช้าๆครับ มื้อนี้ผมอยู่ บ้านฟ้าเหลี่ยมครับ บ้านฟ้าเหลี่ยมหมู่หก ตำบลหนองเรือ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นครับ ตกปลาบ่กินก็เปลี่ยนแผนครับ เอาแหมานำอยู่ หว่านแหครับ พอได้ปลาไปกินเนาะครับ หว่านแหก็พอได้โตอยู่ครับ แต่ว่าไม้มันหลาย นำฝั่งครับ หว่านได้บ่กี่เทื่อดอก แต่ก็พอได้ปลาไปกินอยู่ครับ ก็สิ ไปถ่ายผู้เฒ่าเพิ่นใส่ด่างใส่เบ็ดให้เบิ่งล่ะครับ ก็เพิ่นตาเลายามเบ็ดเปียกครับ ว่าได้แต่ปลากดตัวน้อยว่าซั้น ผม <laughs> ผมมาตกก็บ่ บ่ได้ครับ มันบ่กิน ทางเขื่อนเพิ่นเปิดน้ำค่อยจั่งใด ครับ วิธี ครับอ้ายเลาออกมาหว่านแห มาทีหลังผมเหรอครับ แต่ว่า จักเลาสิหมานบ่หมานเห็นได้หลายตัวอยู่ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกระซังเลากัน เบิ่งปลาเลยครับ
ครับมันเลย
โอ้ได้ปลาบู
ปลาบูปลาคอปลากด
<laughs> หมานตัวเดียว
ไปข้าวเดียว
โอ้ ครับปลาบู กด คอ โอ้เรามันนะครับ ครับผม รู้สึกว่าเพิ่นลงเบ็ดเพียก เพิ่นสิหมานอยู่นะครับ ผมก็ยืนเบิ่งโดนแล้ว ได้เพียกละสองสามตัวสามสี่ตัวอยู่ครับทรงสิหมานอยู่ แล้วจักหน่อยเราไปเบิ่งปลานำเพิ่นกัน ถ่ายวิดีโอครับผม
โอ้กลุ่มมะม่วงบ่
บ่ครับผมถ่ายเฮ็ดช่อง YouTube ครับ
โอ้ เมืองไทยคนทันนั่นนั่นนะพร้อมนะครับ
อืม
ไม่
เอารอรอก่อน
<laughs>
ยิ้มยิ้ม
เยี่ยมอยู่แหละยิ้มบ่ออก
ออกออกออกบังไดบุนี่ยูทูบอ่ะ
ออก YouTube ครับผม
ช่องไหนครับยูทูบ
ช่องคนหนองเรือครับ ผมหัวแต่สิเริ่มเฮ็ด
วัด
กดงามๆ
มื้อนี่
บอกได้ว่าคนหาปลากันยังสวดอยู่บ้างจ้ะ
<laughs>
สด สดสุดๆเลยเห็นไหม
สวดแต่บ่สด
อ่า
มันคือปลา
บ่คือปลาปลาโอ้ยปลาก็ว่าสด
โอ้ครับเราได้หลาย <laughs> หลายโลอยู่นะ กดสดๆ
เออ
เจ้าขายโลเท่าใดปรากฏ
อร่อยครับ
เออ เอา
แล้วแต่ขนาด
แล้วแต่ขนาดอีก
เจ้าขนาดใหญ่เท่าใด
ร้อยหนึ่งสูงสุด
ร้อยหนึ่งจุ่ม
ซุม
ขนาดน้อยก็ เป็นปลาอดน้อย
อ๋อ
โอ้ มาดื้อเถอะล่ะ ให้พูดกินเบาทั้งเทิงพูนมาตบแต่หวยเลย
เมื่อได้เปียงมือโพ่ง
ครับปลาที่ผมได้มื้อนี้ <laughs> ได้บ่หลายนะครับปลาแหได้น้อยนะ ปลาเบ็ดเกิดนิดเดียวครับ พอได้บรรยากาศครับผม ผมก็ออกไปตั้งแต่ ตีสี่กว่าๆครับ ตกจนว่า ไปกลับประมาณแปดโมง กว่าๆเนี่ยครับ กลับบ้าน ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินครับผม จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ